ถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะที่วันนี้สละเวลามาร่วมงานของเรานะคะคราวหน้าเจอกันใหม่ค่ะก่อนจะจากกันดิฉันต้องขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณและสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่งานเปิดตัว Cybershot นะคะรุ่นใหม่ของทางโซนี่นะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าโซนี่รุ่นใหม่เนี่ยเขาใช้งานยังไงบ้างนะคะอ๋อวันนี้เราก็อยู่กับทางคุณเอิร์ธค่ะที่ดูแล product วันนี้คุณเอิร์ธก็จะแนะนำมาแนะนำให้เราได้รู้กันนะคะว่าใช้แต่ละรุ่นใช้งานยังไงบ้างอ่ะตามมาดูกันเลยค่ะ มีรุ่นไหนบ้างคะคุณเอิร์ธ
อ่าวันนี้นะครับจะมานำเสนอในเรื่องของ ที เอ็กซ์ วัน นะครับอย่างที่น้องโชว์อยู่นะครับ อันนี้นะครับ ที เอ็กซ์ วัน ตัวนี้นะครับเราออกมาในเรื่องของอ่าจุดเด่นนะครับของเจ้า ที เอ็กซ์ วัน คือแน่นอนเราใช้เลนส์ของ Carl Zeiss Vaio นะครับอย่างที่ท่านทราบกันว่าเป็นเลนส์ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของอ่าคุณภาพนะครับอ่าตัวนี้นะครับ เอ็กซ์ วัน เอ่อ ที เอ็กซ์ วัน เนี่ยเราจะเป็นลักษณะของหน้าจอสัมผัสอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
แต่ในเรื่องของเราพูดถึงในเรื่องเทคโนโลยีนะครับที่ว่าเจ้าตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเป็นการถ่ายภาพมุมกว้างนะครับเป็นช็อตเดียวแบบพาโนรามานะครับอ่าตรงนั้นคือเทคนิคอย่างแรกนะครับ ที่มาพร้อมในเรื่องของ ที เอ็กซ์ วัน ครับอย่างที่สองก็เป็นเรื่องของอ่า
ค่ะ
Handheld Twilight นะครับ Handheld Twilight นะครับ
โอเคคืออะไรอะคะ
นะครับตัวนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพกลางคืนนะครับ ได้สว่างยิ่งขึ้นนะครับถึงสองเท่า
อ๋อ ใช่
ใช่ครับผมโดยที่ว่าไม่ต้องใช้แฟลชนะครับแล้วอย่างที่สองนะครับก็คือในเรื่องของอ่าความลดสัญญาณรบกวนนะครับหรือเรียกว่า noise นะครับลดไปได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นหมายความว่าถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยจะมีความคมชัดมากขึ้นนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับที่เจ้าตัวนี้ให้มาในเรื่องของการถ่ายภาพความสูงนะครับหรือว่าสิบเฟรมต่อวินาทีนั่นเอง
โอเคนี่ก็คือ
นะครับ
ที เอ็กซ์ วัน นะคะรุ่นแรกมาดูรุ่นต่อมาดีกว่านี่รุ่นอะไรเอ่ย
ครับ นะครับ อันนี้มาดูกันนะครับเจ้าตัวนี้หน้าตานะครับกลมๆอันนี้นั่นคือ base นะครับ ชื่อว่าไอเอ่อชื่อว่า Party Shot
Party Shot นะคะ
ใช่ครับผม Party Shot นะครับคอนเซ็ปต์ของ Party Shot มีง่ายๆนะครับคือในเรื่องของเป็นช่างภาพส่วนตัวนั่นเองนะครับสังเกตได้เลยนะครับคุณว่ากรณีที่ว่า ปกตินะครับจะมีกรณีว่าไปสังสรรค์กับเพื่อนใช่ไหมครับอ่าต้องมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับถ่ายรูปใช่ไหมครับถึงจะเป็นช่างกล้องนะครับ
ค่ะ
แต่ถามว่าถ้ามีเจ้าตัวนี้มานะครับทุกคนสามารถจะเข้าไปอยู่
อ๋อก็คือไม่ต้องขาดเพื่อนคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งไปออกจากรูปเราจะได้ถ่ายพร้อมๆกันไปเลย
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ถูกต้องครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของ emotion บางอย่างนะครับในเรื่องของอารมณ์นะครับที่ว่าเก็บภาพตลอดเวลานะครับโดยที่ว่าบางทีคนที่ไปเหมือนกับว่าเอาไปใช้นะครับ ก็คือคนที่ว่าไม่ต้องโฟกัสเก็บรูปที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นนั่นเอง
แสดงว่ามันถ่ายภาพได้ต่อเนื่องอะไรอย่างนี้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมการทำงานก็คือจากการใช้ Face Detection นะครับอัตโนมัติชัตเตอร์นั่นเองครับ
ค่ะ อ๋อคือมัน detect ได้จากหน้าเราเลยว่าเป็นหน้ากี่คนแล้วก็
ใช่ครับใช่
detect จากหน้านั้นได้เลย
ใช่ ใช่ครับ
แล้วมันใช้ยากไหมคะ
ไม่ยากเลยครับผมการทำงานง่ายๆนะครับก็คือแค่มี base Party Shot ตัวนี้นะครับเราก็เสียบเข้าไปกับกล้องนะครับ
ค่ะ
อันนี้นะครับผมนะครับกล้องก็ทำการ
ค่ะ
pan หาหน้านะครับของคนที่นำไปใช้นะครับแล้วก็ทำการซูมเข้าซูมออกแม้กระทั่งการ
ค่ะ
pan หานะครับ เงยหรือว่าลักษณะของเจ้าตัวนี้สามารถ pan ได้ถึงสามร้อยหกสิบองศา
อ๋อทีนี้เราไม่ต้องเซตอะไรเลยมันจะ automatic
ครับผมง่ายมากใช่ครับผมใช่ครับเพราะว่ากล้องตัวนี้มาพร้อมกับโหมด
ทำให้เราทุกอย่างเลย
iAuto นั่นเอง
อ๋อ ดังนั้นหน้าที่ของเรานะคะ ก็ action ถ่ายรูปกับเพื่อนๆได้อย่างเดียวเลย
ใช่ถูกต้องใช่ครับ
ง่ายมากเลยเนาะ เออทีนี้ตัวกล้องตัวนี้ใช่ไหมคะ
นะครับกล้องตัวนี้นะครับตัวนี้ชื่อว่า ดับเบิลยู เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ
ค่ะ
คุณสมบัตินะครับก็คล้ายๆกับตัวนู้นนะครับคล้ายๆ ที เอ็กซ์ วัน นะครับแต่สิ่งที่แตกต่างมาคือในเรื่องของเลนส์นะครับเจ้า ที เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับเราได้ใช้กับเลนส์ทาง Vaio นะครับตัวนี้ใช้เลนส์ G Sony เลนส์ G นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเลนส์คุณภาพสูงจาก Sony นะครับคุณภาพจากโซนี่ ครับผม
เดี๋ยว ได้ตัวนี้ไปแล้วค่ะ ตัว Party Shot เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปลองกับเพื่อนๆนะคะ ช่วงอาทิตย์นี้แล้วเดี๋ยวจะเอามาโชว์ให้ดูว่ามันใช้ง่ายแค่ไหนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ